สวัสดีครับผมchap honda นะครับวันนี้ก็มารีวิว City Turbo ตัว 4 ประตูนะครับรุ่น V สีดำคริสตัลมุกนะครับปกติรุ่น V เนี่ยราคาก็ 609,000 บาทนะครับไม่รวมค่าสีถ้าเกิดสีดำก็เพิ่มราคารถ 6,000 บาทนะครับสำหรับการดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมเนาะระบบไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟสีส้ม ปกติจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับแต่คันนี้ติดชุดแต่งเพิ่มก็คือมีไฟตัดหมอกที่เป็น LED ของแท้เลยนะครับเปิดปิดที่ก้านไฟเลยสำหรับตัวล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะครับขอบอยู่ที่ 15 นิ้วนะลายจะเป็นสีเงินด้านๆแบบนี้นะครับ ทั้ง 4 รุ่นของ City ก็จะล้อแม็กลายไม่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูดีไซน์ด้านข้าง คันนี้ติดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับมีคิ้วกันสาดด้วยติดตั้งแล้วนะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้นะนี่คิ้วกันสาดนะครับเป็นของแท้เลย ของโมดูโลนะครับชิ้นก็จะหนากว่า เสาอากาศครีบฉลามทุกรุ่นนะสำหรับ City นะครับ ดีไซน์ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับคันนี้ไม่ได้ติดชุดแต่งนะครับบอดี้รถมาจากโรงงานก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เอาชุดแต่งเนี่ยก็คือจะได้ส่วนลดเยอะขึ้นนะครับตอนนี้โปรโมชั่นก็ส่วนลด 20,000 บาท แล้วก็ช่วยผ่อนอีก 12,000 นะครับ ด้านหลังมีติดเซ็นเซอร์เพิ่มให้นะครับเป็น 2.4 เดียวกับตัวรถ มาดูในห้องโดยสารกันบ้างนะครับสำหรับในรุ่น V ก็ภายในจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยสามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วก็รับวางสายโทรศัพท์นะครับแต่ว่าจะไม่มีตัว Cruise Control เนาะแล้วก็ตัวจอก็จะเป็น manual ธรรมดาแบบนี้ไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับไม่มีกล้องหลังนะแต่ว่าก็เล่นตัววิทยุบลูทูธ USB ได้นะครับระบบปรับอากาศก็เป็นแบบอัตโนมัติมี USB 1 ช่องไฟสำรอง 1 ช่อง ตรงคอนโซลตรงกลางตรงนี้ก็จะมีปุ่ม Econ Mode ด้วยนะครับเวลาใช้งานก็จะช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ว่าอัตราเร่งของรถก็จะน้อยลงนะครับมีพนักเท้าแขนแล้วก็เปิดออกมาได้ข้างในเป็นช่องเก็บของ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับรุ่น V ถ้าเกิดจะเอาเป็นเบาะหนังก็มีรุ่น SV แล้วก็ RS นะครับอันนี้ดีไซน์เบาะก็ประมาณนี้ ได้เย็บเป็นสีเทานะครับแล้วก็เบาะฝั่งคนขับปรับสูงต่ำได้ ใช้คันโยกตัวนี้ แผงด้านข้างก็มีปุ่มพับกระจกข้างให้นะครับแล้วก็ปรับมุมมองกระจกข้างได้แล้วก็เซ็นทรัลล็อก ครับก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆสำหรับ City Sedan รุ่น V นะครับใครอยากดูรีวิวย้อนหลังเพิ่มเติมก็ติดตามก็ได้เลยที่ช่อง YouTube chap honda นะครับฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันส่วนใครอยากสอบถามโปรโมชั่นนะครับของรุ่นนี้ rate การดาวน์การผ่อนก็ inbox มาทางแฟนเพจได้เลยหรือว่า Line Official @chaphonda นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ